วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับนครมิวนิก ไปหอประชุม อินเซลฮาเลลินเดา เมืองลินเดา ทางตอนใต้ของรัฐบาวาเรีย ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อส่งร่วมพิธีเปิดการประชุม ผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ เจ็ดสิบสาม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนางเบตตินา สตาร์ควาซิงเงอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาและวิจัยแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เยอร์เกน คลูเก้ กรรมการบริหารมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และนำเสด็จพระราชดำเนินเข้าห้องประชุม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้เข้าร่วมการประชุม ผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ เจ็ดสิบสาม จากนั้นทรงร่วมพิธีเปิดการประชุม ผู้ได้รับรางวัลโนเบล การประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา เป็นการประชุมเพื่อสร้างเครือข่าย ระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลกับเยาวชนและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ โดยเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบล นักศึกษา และนักวิจัยจากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม เริ่มการประชุมครั้งแรกตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ เมืองลินเดา เกาะขนาดเล็กทางตอนใต้ของเยอรมนี บริเวณทะเลสาบคอนสตัน พรมแดนธรรมชาติระหว่างเยอรมนี ออสเตรีย และสวิต การประชุมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลกับนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันมุ่งเน้นผู้เข้าร่วมการประชุมกลุ่มเยาวชน นักศึกษาและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่มีศักยภาพสูงจากนานาชาติ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคำขวัญสามประการ คือให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจ และเชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งนี้สภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา ร่วมกับมูลนิธิผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา จัดการประชุมนี้ขึ้นทุกปี ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคม หมุนเวียนไปตามสาขาได้แก่ ฟิสิกส์ เคมี และสรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ และการจัดการประชุมรวม หก วัน มีพิธีเปิดที่เมืองลินเดาในวันแรก และพิธีปิดที่เกาะไมเนาในวันสุดท้ายสำหรับสาขาเศรษฐศาสตร์จะจัดขึ้นทุกสองปี เริ่มตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจัดขึ้นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสาขาฟิสิกส์ มีผู้ที่เคยได้รับรางวัลโนเบลกว่า สามสิบ คน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จากทั่วโลกกว่า หกร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมการประชุม ในจำนวนนี้เป็นนักศึกษาและนักวิทยาศาสตร์จากประเทศไทยที่ได้รับการคัดเลือกจากโครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช จำนวน หก คน จากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงริเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันโครงการได้สนับสนุนผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมรวม แปดสิบเจ็ด คน จำแนกตามสาขาการประชุมในแต่ละปี ได้แก่ สาขาฟิสิกส์ ยี่สิบเจ็ด คน สาขาเคมี ยี่สิบสาม คน สาขาเคมีฟิสิกส์ สรีรวิทยาและแพทยศาสตร์ สิบเจ็ด คน และสาขาสรีรวิทยาและแพทยศาสตร์ ยี่สิบ คน ในพิธีเปิดการประชุมในวันนี้มีการกล่าวถ้อยแถลงของเขาสเตทเบตติน่า แบนาด็อกเตอร์ ประธานกรรมาธิการและกรรมการบริหารมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา นางดอนน่าสตริกลาน นักทัศนศาสตร์ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูของแคนาดา กล่าวต้อนรับนักศึกษา นักวิจัย และสร้างแรงบันดาลใจในฐานะนักวิจัยหญิงหนึ่งในห้าคนในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบล และดรสตีเวนชู อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกา และผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กล่าวถึงหัวข้อสำคัญเกี่ยวกับฟิสิกส์ที่ได้รับการค้นพบใหม่ๆ ครอบคลุมทั้งดาราศาสตร์ในด้านประวัติศาสตร์ของจักรวาล และฟิสิกส์ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเพื่อสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์เลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ และศาสตราจารย์ชูกิจลิมปินง ผู้อำนวยการสวทช นำนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ เจ็ดสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาท การประชุมนี้เป็นการประชุมที่ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ต่อยอดพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์ และสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองลินเดา สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี